วันนี้หนูจะมาติดฉนวนกันความร้อนในร้านของหนูค่ะ
เพิ่งจะสั่งเมื่อวานวันนี้ได้ของแล้วเร็วมาก พี่แก้วเข้าไปทำอะไรตรงนั้นลูก
ที่หนูสั่งมานะคะ ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อน Alumix DUOX สิบ หนูลองวัดอุณหภูมิก่อนติดค่ะได้ สามสิบแปดจุดสอง องศาเลยติดเสร็จแล้วจะวัดให้ทุกคนดูอีกนะคะ
เดี๋ยว
ว่าอุณหภูมิลดจริงไหมฉนวนกันความร้อน Alumix DUOX สิบก็จะมีฟอยล์เมทัลไลท์สองด้านเลย
น้อง
ช่วยสะท้อนความร้อนได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะส่วนความหนานะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ประมาณ สิบ มิลค่ะว่าน้ำหนักเบามากจริง
ค่ะ จ
ๆ แล้วมีแบบ T-bar กับแบบม้วน แต่ว่าหนูสั่งแบบม้วนมาติดนะคะ เพราะว่าของหนูเป็นฝ้าเรียบ หนูก็จะเอามาตัดให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ให้พอดีกับฝ้าของหนู น้องแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้ยาวนาน ตอนติดนะคะ หนูก็จะใช้เป็นกาวสองหน้าค่ะหนูคิดว่าน้องน่าจะไม่หลุดลงมานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องน้ำหนักเบา จริง ๆ แล้วทุกคนสามารถใช้แม็กเย็บได้นะแต่ว่าหนูไม่ได้เข้าไปในเมืองอะทุกคนก็คือไม่มีแม็กเย็บค่ะ
แต่ว่า
พอติดเสร็จแล้วก็เพิ่งรู้ตัวนะคะ
ค่ะ
ว่าสั่งมาไม่พอติด เดี๋ยวหนูจะทำการสั่งเพิ่มค่ะ แล้วก็เอามาติดอีกนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองวัดอุณหภูมิให้ทุกคนดูนะคะ
คะ
เหลือ สามสิบสามจุดแปด คือมันเย็นขึ้นจริงๆนะทุกคนแรกในร้านของหนูก็คือร้อนมากก็คือสามารถอยู่ในร้านนั่งเฝ้าร้านได้ทั้งวันเลยค่ะ
ตอน ตอนนี้
แอบกระซิบบอกพี่ๆนะคะ ว่าหนูได้มาในราคาถูกมาก แนะนำให้ลองซื้อไปติดค่ะ